พอเป็นหมอลำก็หัวเราะอ่ะนึกออกป่ะคือแบบว่ามึงเปิดเพลงมึงชอบเพลงอะไรวะเนี่ยแบบมึงเปิดเฮาส์เปิดดิสโก้เปิดแจ๊สมาก่อน
อ๋อ อืม
แล้วอยู่ดีมึงมาหมอลำได้ไงอ่ะ
สวัสดีครับ PSYCH TALK วันนี้ครับเรามีรับเชิญ เป็นพี่ณัฐ MAFT SAI แห่ง
Paradise
Paradise Bangkok
Bangkok หมอลำ International
หมอลำ International Band
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เป็น ดีเจด้วย
เราต้องไปเปลี่ยนรถไฟที่สถานีนี้ มีเวลา shuffle ในการเปลี่ยนรถไฟ2นาที
โอ้
ในยุโรปเวลามันเป๊ะมากคือตรงเวลามันไม่รอมันออกเลยผมให้ทุกคนไปรอผมไปซื้ออาหารมาพอไปซื้อเสร็จปุ๊บวิ่งขึ้นรถไฟกระโดดขึ้นอ่ะถุงข้างนึงถุงนึงโดนหนีบอยู่ข้างนอกรถอ่ะ คือที่ผมปาร์ตี้ที่ผมบอกว่าผมชอบไม่ชอบไงมันจะอยู่ที่คนเต้น
อืมครับ
คือสมมุติที่ไอ้ Golden Poodle เนี่ย ทุกเพลงที่เปิดมา คนจะรู้จักไม่รู้จักมันเต้นทุกเพลง
เออ
แล้วแต่อารมณ์มันก็จะมีบางที่ที่เราต้องแบบว่า plan มากหน่อยคิดมากหน่อยว่าไอ้นี่เปิด drop เพลงนี้ไป
อย่างที่ไหนพี่
ที่ไทยเนี่ยแหละ ที่ไทยเนี่ยยากที่หายเลย